15 Chinese Hot Pot X อวบอิ่มติ่มซำ เข้ามาก็จะเจอเครื่องดื่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นติ่มซำให้เลือกเยอะมากๆ 2 ตู้ 3 ตู้ ก็หยิบใส่ถาดแล้วก็ให้พนักงานนะคะ มีซาลาเปาด้วย น่าลองมาก มีฮะเก๋า เห็ดเข็มทองเบคอน
ภายในร้านกว้างสะอาดมากนะคะ มีเป็นฮอตพอตด้วย เมนูต้องลอง ว้าว
หมูใส่ไข่แถมปาท่องโก๋ด้วยนะคะ อร่อยมาก โปรปีนะคะ ก็จะมีชากาแฟไข่ลวกขนมปังครบ มาแล้วนะคะติ่มซำนี่หมูเห็ดหอม แล้วก็ผักทานตะวันซานปากุเกะ หอมมากนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ยำเฮาส์
อยู่ตรงซอยตะเกียบ2นะคะ ร้านก็จะเอาดอเลย
ร้านนะคะ คุณชาย เครื่องดื่ม เมนูยำเฮาส์ อันนี้เขาบอกว่าเด็ดมากนะคะ
หอยนางรมนะคะ ให้เยอะมากมาเป็นหลายตัวเลย กินกับน้ำจิ้มแซ่บมาก มาแล้วยำเส้นเล็กนะคะ ตรงปกมาก ของเราจะไม่ใส่ปลาร้านะ มาต่อกันที่ร้านตำละกอนะคะ อยู่ในซอยหัวหิน 55 อยากมาลองมานานแล้วนี่ มาดูเมนูกันนะคะ ร้านตำละกอ นี่เลย recommend ตำไหลบัว ต้มแซ่บ แล้วก็จะมีพวกตำลาวไทย ตำผลไม้ ย่างทอด
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Say you want to, I can bring you to the moon.
ที่ร้านจะมีชั้น2ด้วยนะคะ ชั้น2ก็คือมองเห็นทะเลอ่ะ คือดีมาก
You come to watch me dancing just
ลาบหมูนะคะ หมูแดดเดียวนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากก็เลยลองดู อยู่ร้านส้มตำถนนตกนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย ก็เลยลองมาดู อิ่มมากแต่ก็คืออยากลองนะคะ
you.
ส้มตำไทยมานะคะ แล้วก็ยำทะเลรวมมิตร ก็คือทะเลสดมาก วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะคะ พุงแตก